อาการโรคประจำตัวนะครับ โชคฝาท้าย มีอาการสะดุดของชุดโชคนะครับ เนี่ยสะดุดเป็นรอยขูดเป็นรอยหมดแล้ว โอ้โห เสียงดังมาก อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดใหม่ oem ให้ครับ ขอบคุณครับ Pajero Sport นะครับโฉมปัจจุบันนะครับ คันนี้ก็เป็นตัวตั้งแต่เปลี่ยนโฉมรุ่นแรกนะครับ เปลี่ยนโช้ค oem ตรงรุ่นครับ ของเดิมพังเรียบร้อยนะครับ มีเสียงเปิดปิดแล้วฝืด แล้วก็มีการกระตุกนะครับ เปลี่ยนชุดใหม่สองข้างแล้วเรียบร้อยนะครับ ระบบเดิมใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ จากรีโมทก็ใช้ได้นะครับ ทั้งเปิดทั้งปิดใช้ได้เลย พอเราเปลี่ยนแค่โช้คนะครับ ระบบเดิมยังทำงานเหมือนเดิม ไม่ต้องกังวลนะครับ เปิด เท้าเตะ ก็ทำงานนะครับ อ่ะ เท้าเตะเปิดก็ได้ การสวิตช์เดิมข้างหลังใช้งานได้เหมือนเดิมเลย อ่าระบบกันหนีบนะครับก็มี
สวิตช์หน้าใช้ได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่างใช้งานได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็เปลี่ยนแค่ระบบตัวโช้ค ตัวโช้คทำงานได้นุ่มนวลนะครับ โอเคเรียบร้อยนอกสถานที่ปตท นครอินทร์นะครับ ขอบคุณเฮียมากครับเฮียชื่ออะไรครับ เฮียจุนะครับโทรคุยกันเมื่อวานวันนี้ก็จัดให้เลย นะครับเรียบร้อยไม่ต้องรอไม่ต้องไปหาที่ร้านนะพอดีวันนี้เราออกมาข้างนอกพอดี โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ